เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช ดลบันดาลให้พระองค์ทรงพระเจริญ พระพลานามัยสมบูรณ์ พระชนพรรษายิ่งยืนนาน เป็นฉัตรแก้วร่มเกล้าแด่ปวงข้าพระพุทธเจ้า และพสกนิกรชาวไทยสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการและสมาชิกสมาคมสตรีศรีสองแคว